ความเร็วของลูกดอกเดินทางได้ 184 เมตร ใช้เวลา 4 วินาที น้องๆ คะ เรามาหาความเร็วเป็นเมตรต่อวินาทีกันค่ะ ความเร็วเท่ากับระยะทางหารด้วยเวลา ระยะทางเท่ากับ 184 เมตร และเวลาเท่ากับ 4 วินาที 184 หาร 4 เท่ากับ 46 หน่วยของความเร็วคือเมตรต่อวินาที ดังนั้น ความเร็วเท่ากับ 46 เมตรต่อวินาทีค่ะ แจ็คเดินทาง 3 กิโลเมตร ใช้เวลาครึ่งชั่วโมง น้องๆ คิดว่าแจ็คใช้ความเร็วเท่าไหร่คะ เราต้องหาร 3 กิโลเมตรด้วยครึ่งชั่วโมงค่ะ หารด้วยเศษ1ส่วน2มีค่าเท่ากับคูณด้วย 2 3 คูณ 2 เท่ากับ 6 หน่วยความเร็วก็คือกิโลเมตรต่อชั่วโมง ดังนั้นแจ็คเดินได้ 6 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ นักปั่นจักรยานปั่นได้ 140 กิโลเมตรในเวลา 5 ชั่วโมง เรามาหาความเร็วในการปั่นจักรยานกันค่ะ140 หาร 5 เท่ากับ 28 หน่วยของความเร็วคือกิโลเมตรต่อชั่วโมง นักปั่นจักรยานใช้ความเร็ว 28 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ แล้วพบกันใหม่คราวหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ